ถ้าใครกำลังหาร้านรับฟาร์ม Roblox เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โรกูลหรือโบคุโน Roblox หรือโปรเจกต์โจโจ้นะครับผมที่มีเครดิตงานจ้างมากกว่า ห้าร้อย งาน และผู้ติดตามร้านมากกว่า ห้าพัน คนนะครับก็สามารถมาใช้บริการที่ร้านซูเปอร์ฟาร์มได้เลยนะครับผมและสามารถใช้โค้ดแก๊ส ศูนย์ เค นะครับผมเป็นส่วนลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่งานนะครับเพราะงั้นเนี่ยอย่าลืมมาใช้บริการร้านซูเปอร์ฟาร์มกันเยอะๆนะครับผม กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับผมขอแนะนำร้าน Reaper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับมีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาท และระบบ ไอ ดี บวกพาสยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง หนึ่ง สมัครสมาชิก สอง เติมเงินและ สาม สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ตอนนี้แก๊ส ศูนย์ เค นะครับผมเปิดบริการเกี่ยวกับเอ่อ Square Piece ด้วยจะเป็นขายผลปีศาจรับใบ quest หรือว่าจะรวมถึงการฟาร์ม stat นะครับผมสามารถมาใช้บริการได้ทั้งในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ใน Discord นะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับ test test สวัสดีคนด้วยนะครับผมแก๊ส ศูนย์ เค นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Square Piece กันแล้วนะครับผมซึ่งไม่ต้องตกใจว่าทำไมเสียงผมแบบนี้เพราะว่าผมเพิ่งตื่นเลยนะครับคือผมเพิ่งตื่นมาเนี่ยไปเจอกับอัปเดตหนึ่งผมซึ่งผมเนี่ยก็หามันเจอแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมก็เข้าสู่วิดีโอกันดีกว่านะครับผมคือคลิปนี้ผมจะมาบอกจุดซื้อ FISHMAN KARATE หรือว่าการต่อสู้ใหม่ล่าสุดที่เพิ่มเข้ามาในเกมนะครับผมบอกถึงราคาต่างๆ แล้วก็รีวิวสกิลทุกสกิลนะครับแล้วก็บอกถึงอัปเดตต่างๆที่เอ่อกำลังจะมาและมาแล้วนะครับผมโอเคงั้นเรามาเริ่มเลยดีกว่านะครับผมซึ่งจุดซื้อคาราเต้ Fishman เนี่ยอยู่ที่เกาะอาลองนะครับเกาะที่ผมอยู่ตอนนี้เลยนะครับสำหรับคนที่มาไม่เป็นก็ถือเข็มทิศขึ้นมาหรือว่า Island Tracking เนี่ยแล้วก็กดอาลองปาร์คแล้วก็วิ่งมาตามเข็มทิศได้เลยนะครับโอเคสำหรับคนที่มาถึงแล้วก็เดินมันอีกนิดนึงนะครับผมจากจุดเกิดเข้ามาในตัวเมืองนิดนึงนะครับผมที่เป็นแบบคล้ายๆแบบตลาดอะไรเงี้ย ซึ่งในตลาดตรงนี้นะครับผมจะมี เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งนะครับผมที่ชื่อว่า Fishman ตรงนี้นะครับเราสามารถเข้าไปคุยกับ Fishman ตรงนี้นะครับผมเพื่อซื้อเอ่อคาราเต้ Fishman ในราคา หกแสน เบลีได้เลยนะครับผมซึ่งผมเนี่ยซื้อมาแล้วนะครับผมก็โอเคไม่ต้องพูดถึงแล้วกัน แล้วก็พูดถึงการเอ่อสกิลต่างๆแล้วกันนะครับผมซึ่งมาในช่วงรีวิวนะครับซึ่งคาราเต้ Fishman เนี่ยจะมีสกิลอยู่ทั้งหมดก็คือ Q E R F นะครับผม แล้วก็เป็นเมาส์ปกติคือการต่อยนะครับซึ่งการต่อยก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ครับ เป็นการเอ่อต่อยซ้ายขวาแบบนี้นะครับซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะแล้วก็สกิลต่อมาเป็นสกิล Q นะครับผมหรือว่า FISHMAN KARATE Focus Punch นะครับซึ่งสกิลนี้เนี่ยมันจะใช้ได้เอ่อใช้ประโยชน์ได้สองทางคือหนึ่งเป็นการเคลื่อนที่ครับนี่ครับ เป็นการที่เราเล็งไปบนอากาศนะครับเป็นการเคลื่อนที่ตัวเราไปข้างหน้านะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ FISHMAN KARATE Punch ในการเอ่อใช้เคลื่อนที่แล้วก็อีกทางนึงเวลาเราเล็งเป้าหมายใช่ไหมครับกด Q ผมเป็นการพุ่งไปต่อย damage วงกว้างแบบนี้นะครับสังเกตได้ว่าค่อนข้างกว้างมากๆนะครับอ่าเดี๋ยวดูอีกทีนะ cooldown ค่อนข้างเร็วด้วยนะครับ นี่ครับผม เวลาเราเล็งตรงพื้นหรือว่าตรงที่มี object เนี่ยมันจะทำการสร้าง damage เป็น เอ โอ อี วงกว้างแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับสกิล Q ใช้ทั้งเคลื่อนที่แล้วก็ใช้ทำสกิลวงกว้างเป็น เอ โอ อี ได้ด้วยนะครับผม โอเคแล้วก็สกิลต่อไปนะครับผมเอ่อ compress air หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับเป็นการบีบอัดอากาศนะครับผมซึ่งสกิลเนี่ยเป็นสกิลระยะไกลนะครับเราสามารถใช้ใส่มอนระยะไกลได้นะครับผมจะเป็นการนี่ครับผมเป็นการปล่อยคลื่นอากาศออกไปแบบนี้นะครับซึ่งสังเกตได้ว่าไกลมากเดี๋ยวผมใช้ดูนะครับ อ่ะผมใช้ไปบนเขาเลยนะครับ กด E ครับ ให้ครับผมสังเกตได้ว่า คือคลื่นมันไปถึงแบบบนเขายอดๆตรงนี้เลยอ่ะ ถือได้ว่าค่อนข้างไกลมากๆสำหรับสกิล E นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะเบากว่าสกิล Q นะครับ อ่ะเดี๋ยวคีย์บอลตรงนี้ก่อน เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน ประมาณนี้นะครับสำหรับสกิล E หรือว่า Compress Air เป็นสกิลระยะไกลนะครับ แล้วก็สกิลต่อมาเป็น Shark Bullet นะครับผม หรือว่ากระสุนฉลามหรือเปล่า น่าจะมาจากอารองนี่แหละนะครับ ซึ่งสกิลเอ่อ Shark Bullet ก็เวลาใช้ก็จะประมาณนี้ครับผม เป็นการที่เราเนี่ยยิงกระสุนเอ่อกระสุนกระสุนหัวฉลามออกไปนะครับ อ่ะก็ค่อนข้างที่จะดีไหมมันเฉยๆนะสกิลนี้ มันค่อนข้างมีมันค่อนข้างวิ่งช้าอะไรกระสุนมันวิ่งช้าเนี่ยเห็นไหมเวลาเราเล็งไปเนี่ยกว่าจะถึงเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับผมสกิล R ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยแบบว้าวเท่าไหร่สำหรับผมอะ <laughs> โอเคนะครับ ก็โอเคอีกทีนึงแล้วกัน ซึ่งถ้าใช้ใส่เป้าหมายเดี่ยวเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างจะโอเคนะ แต่ว่าใช้ฟาร์มต่างๆค่อนข้างจะไม่โอเคเท่าไหร่ผมว่า โอเคนะครับ แล้วก็สกิลต่อมาเป็นสกิล buff นะครับผมชื่อว่าสกิล Fishman นะครับผมเวลาเรากดตัวใช้ เวลาเรากดใช้ตัวเรานะครับผมจะมีออร่าสีน้ำเงิน แล้วก็มีครีบขึ้นนะครับผมที่แขนหลังแล้วก็ขาสองข้างนะครับ คือเป็นฉลามห้าครีบนั่นเอง <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคนะครับผมซึ่งสกิลนี้เนี่ยมันจะเพิ่ม damage นะครับผมผมจะปิดสกิลนะ ผมใส่ฮาคิก่อนอะผมใส่ฮาคิได้แล้วก็ต่อยไปนะครับผมประมาณพันเก้าแปดสิบหกนะครับ ถ้าเราผมถ้าเราเนี่ยเปิดฮาคิแล้วก็กดเอ่อ F ขึ้นมาเป็น buff เนี่ยเวลาต่อยก็จะสองพันกว่าเลยนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์แบบนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเอ่อสกิล buff อะนะเหมือนกับเอ่อขาไฟขาดำหรือไม่ก็เป็นหมัดสายฟ้าของอิเล็กโตประมาณนี้นะครับ แต่ว่านอกจากเพิ่ม damage แล้วเนี่ยสกิล Fishman หรือว่าสกิล buff เนี่ยจะจะสามารถให้เรานะครับผมว่ายน้ำได้ครับ คือถึงแม้ว่าเราจะมีผลปีศาจอยู่เนี่ยเราก็สามารถว่ายน้ำได้โดยที่เลือดเราไม่ลดสักนิดนึงเลยดูดิ คือนี่เป็นข้อได้เปรียบของคาราเต้ Fishman นะครับผมสำหรับคนที่แบบว่าเล่นผลปีศาจที่เอ่อเล่นผลปีศาจเช่นผลสายฟ้าผลที่ไม่ใช่โลเกียเนี่ยสามารถใช้ Fishman ในการเคลื่อนที่ไปยังเกาะอื่นได้นะครับผมก็คือเราเล่นไปเกาะอื่นใช่ไหมเรากด Q เนี่ย คือพุ่งอย่างไกลครับผมเห็นปะนี่คือสกิลเดียวนะออกจากเกาะนั้นก็ค่อนข้างไกลแล้วอะ คือพอออกปุ๊บใช่ไหมพอเอ่อ stamina หมดก็ลงน้ำไม่ไม่เจ็บอีกนะครับ ก็ถือได้ว่าค่อนข้างดีมากๆนะครับสำหรับคนที่เล่นเป็นผลปกติ แล้วก็ไม่มีผลเคลื่อนที่ระยะไกลนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวคาราเต้ Fishman นะครับผมก็ส่วนตัวก็ส่วนตัวก็คิดว่า น่าจะโอเคนะ แต่ว่าสำหรับการฟาร์มน่าจะไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าสกิลพุ่งอะไรเงี้ยเช่นสกิลสกิลเอ่อ E เนี่ยมันก็มันไกลแต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สกิล R เนี่ยมันก็ทำ damage ได้ไม่ค่อยเป็นหมู่เท่าไหร่นะครับ ก็ยังโอเคแหละนะครับ ยังสามารถใช้มาเล่นได้นะครับ ซึ่งสกิลชูลมผมคิดว่าจะเป็นสกิล Q นะเคลื่อนที่แล้วก็ damage ระยะวงกว้างค่อนข้างดีเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคาเต้ Fishman ครับแล้วก็อัปเดตนะครับ ซึ่งอัปเดตเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับผมเข้า Discord เกมไปอ่านเพราะว่าส่วนใหญ่อัปเดตตอนนี้เป็นเรื่องการปรับ balance ปรับ damage ปรับการใช้ stamina ปรับระยะของสกิลต่างๆนะครับผมเพื่อให้มันเนี่ย balance สุดนะครับผมแล้วก็สิ่งที่จะมาในอนาคตก็คือสามดาบโซโลนะครับแล้วก็ระบบครูที่ตอนนี้เนี่ยมันยัง bug อยู่นะครับผมเนี่ยดื้อไปสร้างมันไงเสียไปฟรีสิบเบเอ้ยสิบล้านเบรีไม่ใช่สิบเบรีสิบล้านเบรีเนี่ยเสียไปก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผม เชิญเพื่อนเข้าก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอแก้ต่อไปนะครับ ซึ่งมัน เอ่อก็ใกล้ๆกำลังมาแหละนะครับผมก็รอติดตามกันนะครับ โอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กับช่อง GAz ศูนย์ เค ด้วยนะครับผมแล้วก็ เอ่อขอบคุณ sub ทุกคนนะครับผม G Member ที่สมัครสมาชิกเพื่อ support ผมนะครับงั้นไว้เจอกันคลิปหน้าหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้อีกเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมโอเคครับงั้นไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย โอเคนะครับ ซึ่งท้ายคลิปตรงนี้ผมก็จะมาโปรโมท Discord ตัวเองหน่อยแล้วกันนะครับผม ซึ่ง Discord GAz ศูนย์ เค เนี่ย เวลาเพื่อนๆนะครับผมอยากจะได้ของหรือว่าแจกของต่างๆ ผมทำการแจกที่ Discord GAz ศูนย์ เค นะครับ เพราะงั้นเนี่ยเข้า Discord GAz ศูนย์ เค ไว้ลิงก์ข้างใต้คลิปเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตอน live stream หรือว่าตอนกิจกรรมต่างๆเนี่ยผมก็จะให้เพื่อนๆนะครับผมมาร่วมกิจกรรมใน Discord เท่านั้นเนี่ย เพราะงั้นเนี่ย Discord จำเป็นมากๆเวลาดู live stream ต่างๆของผมนะครับ สำหรับคนที่ขอผลขออะไรทุกต่างๆนานาทุกอย่างแหละใน Discord มีให้คุณพร้อมนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยเข้า Discord แล้วก็ยืนยันตัวแล้วก็รอผมแจกของต่างๆนะครับผม แล้วก็ถามว่าส่วนใหญ่เนี่ยแจกของห้องไหนนะครับผมแจกของห้องนี้ครับห้องที่เขียนว่าแจกของแล้วก็มีสัญลักษณ์ติ๊กถูกสีเขียวตรงนี้นะครับผมจะเป็นการแจกของไม่ว่าจะเป็นแจกผลปีศาจแจกยศ Discord ต่างๆ เพื่อเอามาแลกรางวัลต่างๆนะครับผมเพราะงั้นเนี่ย เข้า Discord มาเถอะนะครับผมโอเค ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับผมสำหรับการให้โปรโมท Discord ตัวเองนะครับจะขอบคุณทำไมวะนั่นสินะ